안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันเกี่ยวกับเรื่องราวของ LISA นั่นเอง ตอนนี้มีการเคลื่อนไหวสำหรับหนังสือนิยายฝรั่งเศสที่ LISA เนี่ยจะเป็นนักแสดงหลักหรือว่าเป็นตัวหลักของหนังสือนิยายเล่มนี้นั่นเองนะครับ มีการอัปเดตออกมาจากทางนักเขียนเองด้วยว่ากำลังเตรียมพร้อมแล้วที่จะวางจำหน่ายนะครับนิยายเล่มนี้ที่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ LISA และก็ k-pop นั่นเองซึ่งจะตีพิมพ์ออกมาเขียนออกมาเป็นภาษาฝรั่งเศสด้วยนะครับแจ้งเตือนกับแฟนคลับ LISA ทุกคนรวมไปถึงแฟนคลับในวงการ k-pop ที่อยากจะติดตามเรื่องราวนิยายนะครับในชีวิตของไอดอล k-pop ใครที่อยากจะอ่านอะไรเนี่ยเตรียมตัวได้เลยพร้อมใกล้จะวางจำหน่ายแล้วเดี๋ยวถ้าหากวางขายยังไงเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยใครที่เตรียมเงินไว้เตรียมไว้ต่ออะไรเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะต้องได้จ่ายได้ต้องได้เปย์แน่ๆอีกหนึ่งเรื่องที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ LISA ก็เป็นคลิปน่ารักนะครับโมเมนต์น่ารักที่แฟนอินเตอร์กำลังแชร์และพูดถึงกันอยู่ในตอนนี้กับคลิปที่เจอ LISA ที่สนามบินนะครับเป็นการแบบเดินต่อคิวที่ชิลแล้วก็น่ารักมากเลย เห็นอะไรก็สามารถเล่นได้เป็นสนามเด็กเล่นให้ LISA ได้ทุกที่แฟนอินเตอร์เขาบอกว่า LISA เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวสูง และก็มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่ง LISA นั้นสามารถที่จะ balance สองสิ่งนี้นะครับทั้งความเป็นผู้ใหญ่และความเป็นเด็กได้ดีเลย เห็น LISA มีความสุขกับอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็รู้เลย ว่าเป็นคนที่สามารถจัดการอารมณ์ได้ดี และเป็นคนที่มีความสุขกับอะไรก็ได้ทั้งนั้นกับสิ่งรอบตัวไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่สินค้าแบรนด์เนมหรือว่าความรวยนะครับแต่ว่า LISA เนี่ยมีความสุขได้แม้กระทั่งเจอแบบว่าที่กั้นต่อคิวเนี่ย LISA ก็สามารถเล่นให้สนุกได้ ใครเคยเล่นแบบ LISA กันบ้าง รายงานตัวกันมาให้ดี แต่ที่แน่ๆแอดมินแล้วหนึ่งนะครับทุกคนสนุกมากๆเลยใครอยากลองเล่นดูก็เล่นได้เลยนะครับไปต่อคิวที่ไหนมีอะไรแบบนี้แล้วมันว่างไม่รบกวนใครไม่เดือดร้อนใครก็ลองวิ่งวิ่งเล่นดูนะครับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับอันยอง